สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันเช่นเคยค่ะ บุกก็ยังคงอยู่กับภารกิจต่างๆของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยนะคะ มาบอกเล่าบอกกล่าวให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับทราบ ถึงการปฏิบัติหน้าที่ลงพื้นที่ไปดูแลให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนั่นเองค่ะ มาดูกันค่ะว่าภารกิจต่อไปของเราจะเป็นภารกิจด้านใดเชิญติดตามค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองสอง สำนักงานพัฒนาภาคสอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดกำลังพลเข้าสำรวจความเสียหายเหตุเพลิงไหม้ บ้านพักอาศัยของนางทรงเพศปุ่มเป้า เนื่องจากกระแสไฟฟ้าลัดวงจร พร้อมทั้งมอบน้ำดื่มจำนวน หนึ่งร้อย ขวด และผ้าห่มกันหนาวจำนวน สิบ ผืน เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น ณ บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม หมู่ สิบสี่ ตำบลก้านเหลือง อำเภอนาแก จังหวัดนครพนมนั่นเองค่ะจากสำนักงานพัฒนาภาคสองไปแล้วมาต่อเนื่องกันที่สำนักงานพัฒนาภาคสามกันบ้างค่ะ พลตรียุทธชัยจันทรวิภาค ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาคสาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา พร้อมคณะแม่บ้านสำนักงานพัฒนาภาคสาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกิจกรรมจิตอาสานะคะ ได้มอบสิ่งของอุปโภคบริโภค หน้ากากอนามัย เจลแอลกอฮอล์ เพื่อใช้ในการดูแลเด็กกำพร้าที่วัดนะคะ ได้อุปถัมภ์และเพื่อใช้เป็นประโยชน์ต่อศาสนสถาน ในห้วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ณ วัดดอนจันทร์ ตำบลท่าศาลา อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ